ปลาตังมาปลาตัง ปลาตังแล้วเนี่ยปลาจิ้มมันแล้วนี่สดๆแต่มีวาซาบิเนาะเทื่อเลยนี่ดีไม่มีวาซาบิโอ้ได้ปลา <laughs> ดีไม่ดีใช่มือเฮ้ยล่ะ
Cause I can make the shit blow up like a gun show.
ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะวันนี้เรามีทริปกันจะไป ยกไซครับภาษาใต้เขาเรียกว่ายกไซ ตอนนี้กำลังเตรียมงานเตรียมการนั่งกินกาแฟกันก่อนครับนี่ไต เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับที่ ทะเลโอเคนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงท่าเทียบเรือแล้วนะครับ เดี๋ยวทางทีมงานก็กำลังจะลงเรือ กันไป โอเคนะครับ นี่ครับ ครับ ตอนนี้ทีมงานก็นั่งพักอยู่ที่ศาลาก่อนครับตอนนี้ลมแรง ครับตอนนี้นั่งรอให้ลมสงบนิดนึง นี่ครับ ทีมงานมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
มุงก่อนแล้วครับ
โอเคครับ โอเคครับครับตอนนี้ได้เวลาลงเรือแล้วครับ ลงเรือลงเรือลงเรือ
ลงเรือครับลงเรือครับกำลังออกทะเลครับ
ยกใส่แล้ว นี่ครับ เผาวัวก่อนเผาวัวก่อน
เรือเคลือบแล้วครับ
เคลือบ เรือไม่รู้สักเอ็กเลยเห็นว่าเคลือบแล้ว
ครับครับ คนกลางบนเห็นนี่ก็ว่าไปไหนกันวะนั่น ยกไส้ครับยกไส้
ยกไส้ครับยกไส้ ลงเรือเลยครับลงเรือแล้วลงเรือแล้วลงเรือแล้ว กำลังออกเดินทางแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมายแรกนะว่าจะได้ปลาเยอะแค่ไหน ได้สักกี่ตัวโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกัน ครับตอนนี้กำลัง
ด้านบนด้าน
มาที่หมายแรกนะครับ
ว่า เอาเลยตรงนี้ ผมไม่เลยฟังด้วย
ตอนนี้กำลังเตรียมการที่ลงน้ำนะครับ ลงแล้วครับสวม ลงแล้วครับสวมเห็นว่า
ครับครับนั่นยันเรื่องอะไร
ดำแล้วดำแล้ว
ใส่น้ำตื้นนะครับใส่น้ำตื้น
น้ำอยู่ประมาณ2 เมตร
เรียกมวยเต้าครับ <laughs> ลูกปลามองจะว่าปลาม
ปลามองปลามอง ปลามองปลามอง ปลามองเลยครับ
ยังว่ามันเข้าใส่ว่ะ
ปูตึ้งนะเป็นฟู่แรงนะ
พอได้ทีนึงก็ปักคำไปเลย ไปตัวแล้ว
นี่กำลังดึงขึ้นมาแล้วครับผม
ครับ
ขึ้นมาแล้วครับใส่ลูกเล็ก ขึ้นมาแล้วครับฟัมครับโอ้
เต็มเยอะเต็มเยอะ
ปลามองปลามอง ตัวไม่ใหญ่ครับตัวไม่ใหญ่แต่ว่าฟุ้งดีๆนี่ครับ
มองนะครับรูสองรูนะครับมองนี้นะครับ
โอ้มองฝูงครับมองฝูง
ขอเรียกมองตาเหลือกครับ
มองเร่เนี่ย
มองตาเหลือก
เต็มระวังเก้ตังนะครับ
แล้วแก้ตังจะเทิมตีน
นั่นกันลุกไปเชิญได้เหรอ
ครับนี่กำลังเอาปลาขึ้น
ไหวเลยนั่นเปียก โอ้ยมองนี้
ครับตอนนี้ถึงหมายที่2ครับตรงนี้มีประมาณ3ลูกเดี๋ยวเราไปดูกันว่าได้เยอะแค่ไหนหมายที่2 3ลูก ชักหมอ ตอนนี้กำลังจะไปเอาใส่แล้ว
ว่า ยังเงอะ
ย่างไปย่างครับ ไม่รู้ว่าเยอะไหมแต่ว่า คนดำจากโคแล้ว ออกไม่ต้องชายรุ่นนี้5 วิ
เข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อย
ได้ ลูกที่สองขึ้นมาเลยครับลูกที่สอง ลูกที่สองลูกที่สองเลยเยอะไหมมีอะไรลุ้นกัน ลุ้นกันขึ้นมาแล้วโอ้โห ทางแล้ว เอาโอเค ตัง ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วตัง ได้มาไม่กี่ตัวได้2-3 ตัว ตัวใหญ่นะครับ
หมายเนี่ย
ประมาณลูกว่า
ต้องก็ได้
อ้อมไป โอเคครับ ได้ไม่เยอะลูกนี้แต่ว่าก็ได้ นี่ครับ นี่แค่ ตังนี่มันด้วยอันนี้
ได้ไม่เยอะแต่มันเร้าใจนะฮะ
เราใจ โอเคครับเดี๋ยว ตกแต่ง กับดัก ปลาตังมาปลาตัง ปลาตังแล้วเนี่ยปลาจิ้มมันเลยสดๆแต่มีวาซาบิเนาะเทื่อเลยนี่ดีไม่มีวาซาบิโอ้วาซาบิโอ้ ดีไม่ดีใช่มือเฮ้ยล่ะ
นี่กูว่าสัตว์
เดินได้เลย นี่ไม่ต้องโทรศัพท์ เป็นว่าลูกที่ซี่ก็ไม่ได้เอาขึ้นลูกที่ซี่ไม่ได้เอาขึ้น ลมแข้งน้ำก้น
ขาว
นี่ไปที่ไม้ที่ อีกทีครับที่เกาะลาวาครับ
แล้ววะ
เกาะลาวานะ เดี๋ยวเราไปล่างเกาะลาวากัน ลมอาจจะไม่แรงฟังน้อง ลูกที่ห้าครับลูกที่ห้า ใส่ลูกที่ห้าแต่ไม่รู้ได้ เอาเรามานี่
ตอนนี้หมอยอดที่ระดับคนนี้ ยอดระดับคนนี้
ไม่รู้ว่าจะได้ยกหรือเปล่าครับลูกนี้ลูกที่ห้า ฮิปใส่เกลือลงไปดิ
ลูกนี้ไม่ย้อนเลยแสดงว่าทำไม อ๋อเดี๋ยวเราย้อนมันตังออก
มาวันน้ำย้อนไอ้ ลมไม่แก้งมันเห็นชัดอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ใช่ไหมน้ำใสๆ
สามเตือนเนาะ
น้ำตื้น พอลมแข้งน้ำก้นนะ
ตาคุณวันนี้
ไม่พบอ่ะ เลยอยากที่ทุนนั้นมันจมใช่ไหม
โอเคจังหวะนี้
แต่ถ้าว่า
ถุนสุดเลย
ไตจำไหนั้น ว่าพบแล้วลูกที่ห้า ไม่รู้ว่าได้ปลาไหม
ดูนี่ พร
ตายตาย
ฝรั่งหมากถึงแม้ว่าพอเราจากพวกฉันฝรั่งยังหมาก่อน
ไม่ว่าอุ่นเครื่องเลย จัดหม้อไว้เต็มเปรี้ยแล้ว
เบรกที่เดียวพอน
แล้วตุนเดิมมันไปไหนอ่ะ
ไม่มีตอนนี้
อ๋อไม่มี
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผม ขึ้นมาเลยครับลูกที่ห้า อะไร ในกอไผ่เอาลงต่อไม่มีไร ตอนนี้กำลังห้าลูกที่หก แต่ไม่รู้ว่าได้ไม่ได้
ตรงนั้น
น้ำข้น น้ำ ลูกที่หกไม่รู้ได้เอาขึ้นไหมแต่ว่าน้ำ
ตั้งคอเลยเหรอไม่เอาห้าแล้วตรงนี้
เดี๋ยวเราไปลูกที่เจ็ดเลยลูกที่หก วายก่อนวายเดี๋ยวเขาชัก ชักฝั่งนี้ครับเดี๋ยวมาชักฝั่งนี้ แล้วได้ไม่ได้ รอบนี้เต็มเต็ม นะว่าเต็มเต็ม ว้าว ได้ตัวตังมา3ตัวตัวไม่ใหญ่แต่ว่า ได้3ตัวตัวไม่ใหญ่เก็บตังกับปลา นี่ ทำงาน ห้างขาด ไม่ถือไม่ได้เลย เก็บตังค์นะ ระวังมือครับระวังมือเดี๋ยวน่าจะแห้งครับเดินแค่ตังค์
ชื่อนะครับ
ตอนนี้มาลูกที่8แล้วลูกที่8ฟับสุโม่เลย
หาไม่ไปลัก ฮะ
นี่จะต้องไปข้างนอกเดี๋ยวเรียวไปข้างนอก
น้ำใสตรงนี้ลมสงบน้ำใสกริ้ง
เฉยๆ ประมาณมั้ง
เดี๋ยวสองโมงน้องเลยแต่ทอกันเร็วทอกันเร็ว
เฮ้ย
ทอไปแทงกันดู สักโม่ออกน้องเลยนี่ใส่แล้วลง
บอกไว้ลุงไอ้ลุงไม่เชื่อ ลงไปนกว่าแล้วเนาะ
วนดำอยู่เดียวนี่ เป็นงออยู่นี่
ใส่ซูนเนอะ
ลูกนี้นะครับทำฤทธิ์นะครับ
ลูกที่8ทำริดแล้วไม่รู้ว่าซูนหรือว่ายัง กำลังดำแลดูก่อน
เปิดโอ๊ตเท่าไหร่เปิดตัดสุดท้ายเท่าไหร่ อ๋อมีแต่ทุ่งทรายเหรอ ครับเลย
ลูกที่ 8ลูกที่8ถูกเพื่อนหลักใช่แล้ว
เอาเท่าไหร่
ไอ้โบกขี้หลัก
นี่การ นี่ตะการ
ไอ้โบหลักข้องเพื่อนเลย
มา
ลูกที่8เพื่อนหลักใช่แล้วโบหลักข้องเพื่อน เอาตุ้งสายขึ้นเอาตุ้งสายขึ้นก่อน
ตัดเลยยันแรม
ตัดเลย เนี่ย ลูกที่8เป็นนั่นว่าไม่ได้พ้นเพื่อนหลักใช่เพื่อนหลักใช่ใช่ โอ้ขี้หลักข้องเพื่อนวันนี้ ไม่มีวันเจริญ
เพิ่มเติมคือมาสิแม่มัน
ใช่ถูกต้อง
โอ้ยเบิดคำสิวเอาโอ้ยเบิดคำสิวเอา
ลูกที่9ครับไปลูกที่9แล้วนี่ ลูกที่8เพื่อนหลัก
ช่องน้องไม้ตรงซ้าย
ส่งน้อยแล้วขึ้นมาเดี๋ยว
ตัดมาจากห้องนั่นเลยเนาะ
เป็นนั่นว่าเฝ้าลูกนี่เพื่อนหลักเลยโอเคนะไปลูกที่9แล้ว
แมวแมวด้วยทำคลิปแมว
เนี่ยไอ้ข้าหรออะไรที่คอหักนึกว่าเลย
ลูกที่9ลูกที่9ครับผม ลูกที่8เพื่อน ขโมยไป แวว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 
เขาเรียกเขาไปเขาเรียกเขาใส่ขึ้น จุบรูจุบรู
ลูกที่9ครับลุ้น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 
นี่ผม
ลุ้นลูกที่9
ได้ไม่ได้
เอาเอ้ย เอา เอา โอ้ปักกระเป้าปักกระเป้าครับผมปักกระเป้าลูกที่9ปักกระเป้า
ก็จะไม่ใช่แต่จะไม่ใช่ใหม่
ตัวใหญ่ ปลาเป้าครับลูกนี้ปลาเป้า
โอเคช่วยกันเลย
นี่ปลาเป้าปลายซอกเลย
แกสั่ง
สั่งยาที่ไม่ได้แก้จะมันแก้ไม่ออกเลย
ได้มาเท่านี้ครับวันนี้ได้มาเท่านี้ทั้งปลาเล็กปลาใหญ่ ปลามอง เห็นไหม เราได้กับข้าวมาเยอะแล้ววันนี้ โอเคครับผมนี่กำลังจัดเตรีย
เดี๋ยวเจอใส่ทุน
คนอะไร อยู่ในพวกคนอะไรวะ
มเดินทางกลับเข้าฝั่งกันนะครับ เรือครับแล้วครับ เดินทางกลับแล้วครับเดินทางกลับแล้ววันนี้ ตาย
ประมาณ
ตอนนี้กลับมาถึงแล้วครับ ทางมาถึงสะพานแล้วครับ
เจอกันเดี๋ยวอยู่ตรงนั้นน้องพี่ตัวเจ้าลูกเจ้าไม่
สะพานจิ๊กซอว์
ได้ลูก สมบัติลูกก่อนนะสมบัติ
ครับตอนนี้ถึง สะพานแล้วครับ
คือสะพานแทบเรือบ้านคนเนี่ยนะครับ วันนี้ไม่ค่อยได้เลยนะครับ อ่อนแอเข้าไป
โอ้ย อะไรครับแรงนี่
ครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องบัง Sor Channel ด้วยนะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับโอเคนะครับบ๊ายบาย